ทิศตะวันตกนะครับ ความยิ่งใหญ่อลังการของวัดภูม่านฟ้านะครับ ใช้หินทรายจำนวนมาก ก่อสร้าง สวัสดีครับทุกท่านวันนี้เรามากันที่ วัดภูม่านฟ้านะครับ จังหวัดบุรีรัมย์นะครับ ก็ โดยใช้เส้นทางหมายเลขสองสี่นะครับ มาที่ อำเภอนางรองนะครับ ก็ปักหมุด จี พี เอส มาได้เลยนะครับ ว่าวัดภูม่านฟ้านะครับ ซึ่งเป็นวัดที่ ยิ่งใหญ่อลังการนะครับ ใช้หินทรายจำนวนมากนะครับ ก่อสร้างวัด นะครับ ส่วนตรงนี้นะครับ ซึ่งกำลัง จะก่อสร้างคล้ายๆกับเป็นปราสาทหินนะครับ ก็ได้รับแบบมาจาก พนมรุ้งนะครับ อันนี้ก็ ใช้หินทรายมาเรียงกัน ค่อยแกะสลักนะครับ ไปเรื่อยๆ ตรงนี้นะครับก็จะเป็นสถูป ส่วนข้างๆนั้นคล้ายๆกับ พระปรางสามยอดนะครับ ก็เรียงหินไว้แล้ว ต่อไปก็แกะสลักไปเรื่อยๆนะครับ ส่วนที่ เป็น เหมือนปรางสามยอดนะครับ ตรงนี้ กำลังก่อสร้างเหมือนกันนะครับ แล้วก็ข้างหน้าก็จะเป็น สะพานทางเดินนะครับ ทางโน้น ส่วนข้างหน้า นะครับ ก็จะเป็น พระปราง สามนะครับแล้วก็มีทางเดิน นะครับ แล้วก็ฝั่งทางโน้นก็จะเป็นสะพาน ทางเดิน ต่อไปก็น่าจะเป็น พญานาคนะครับ ปาราย จะไปดูกันนะครับ อันนี้เสาหินทรายนะครับ ตรงนี้ ยิ่งใหญ่มากนะครับ อันนี้ทับหลัง บนบานประตู นะครับ ซึ่งก็ เป็น หินทราย นะครับ ประตูตรงกันนะครับ ซึ่ง ฝั่งนี้ ก็ตรงกันนะครับ แล้วก็จำลองมาจาก ปราสาทสามยอดลพบุรีนะครับหรือพระปรางสามยอด นะครับส่วน ตรงนี้นะครับ มองออกจาก ปราสาทหินตรงพระปรางสามยอด ก็จะเป็นถนนนะครับ ถนนพญานาค ตามคติความเชื่อของ ขอมนะครับแล้วก็มี บารายสระน้ำอยู่ข้างๆนะครับ ซึ่งตอนนี้กำลังแกะสลัก พญานาคอยู่ข้างๆนะครับ ยิ่งใหญ่อลังการมากนะครับ อันนี้กำลัง วาดลายก่อนจะแกะสลักนะครับ อยู่ตรงด้านหน้า ช่างเขาก็จะวาดลวดลายก่อน ก่อนที่จะแกะสลักนะครับ อันนี้เป็นแผ่นหิน อยู่ตรงหน้า พระปรางสามยอดนี่นะครับ อีกมุมหนึ่งของเจดีย์นะครับ อีกฝั่งหนึ่งก็จะมีอีกนะครับ แล้วก็เป็นส่วนของวัด สำนักสงฆ์ฝั่งนู้นก็จะมี เป็นปราสาทหิน พระปรางอีกนะครับ เราไปดูกันนะครับ อันนี้คือ อันนี้คือ หินที่กลึงเสร็จแล้วนะครับ เอาไปทำ คล้ายๆลูกกรงนะครับ ตรงนี้ก็เป็นงานแกะสลักพญานาคนะครับ ที่ เอาไว้ตรงทางเดินต่างๆนะครับ ส่วนทางนู้นก็จะเป็นหินที่ เอามาเตรียมไว้นะครับ แล้วก็ รอการแกะต่อไปนะครับ ตรงนี้ก็เป็นอีกส่วนหนึ่งนะครับ ข้างหลังก็จะเป็น พระปรางอีก ที่หนึ่งนะครับทางโน้น ยิ่งใหญ่เหมือนกันนะครับ รอการแกะสลักต่อไป ตรงนี้ก็ ใช้ หินทรายในการก่อสร้างเหมือนกันนะครับ นี่ก็ แกะสลักตรงเสา เรียบร้อยนะครับ เราไปดูข้างในนะครับ ตรงเสานะครับ อันนี้แกะสลักเสร็จแล้วก็มีนะครับ อันนี้ก็จะเป็น หินทรายทางแท่งนะครับ มาทำเป็นเสา ส่วนตรงนี้คือ เขาสเก็ตไว้ ที่จะแกะสลักนะครับ ส่วนผนังข้างบนนะครับก็ แกะสลักเสร็จแล้วนะครับ ส่วนทางนู้นก็ เป็นภาพวาดนะครับ อาคารนี้ก็จำลองมาจากอินเดียนะครับ มีอีกที่หนึ่งก็คือวัด หนองบัวนะครับ จังหวัดอุบลราชธานี เราก็จะมองเห็นฝั่งทางนู้นนะครับ ออกจากอาคาร ส่วนนี้ก็จะเป็น เจดีย์บนแท่งหินนะครับ เอาเจดีย์ไปตั้ง บนแท่งหินนะครับ เราจะไปทางนู้นกันนะครับ ทางนี้ก็พระพุทธเจ้าน้อย เจ้าชายสิทธัตถะ อันนี้ก็เป็นพระปรางอีกส่วนหนึ่งนะครับ ก็จะ อันนี้ก็คือไม่เท่ากันนะครับ สามยอด เราไปดูกันนะครับ ประตูจะตรงกันหมดนะครับ มองเห็นสุดลูกหูลูกตาเลยนะครับ พระปรางฝั่งทิศตะวันตกนะครับ ก็จะมีสาม พระปรางเหมือนกันนะครับ ตรงกลางจะสูง แล้วก็ข้างๆก็จะ ลดลงมาอีกนะครับ ตรงนี้ก็แกะสลัก เสร็จแล้วนะครับ อันนี้คือนั่งร้าน ช่าง กำลังแกะ ช่างก็แกะไปเรื่อยๆนะครับ ฝั่งโน้น อันนี้ก็กำลังแกะสลัก เป็นการโชว์ฝีไม้ลายมือของช่างแกะสลัก หินทรายได้เป็นอย่างดีนะครับ การแกะสลักหินนะครับทับหลัง ข้างใน ปางแรกก็จะเป็น พระพุทธรูปนะครับ สวยงาม อันนี้ปรางประธานนะครับ อันนี้กำลังเทพื้น ใหม่ๆอยู่เลยนะครับ ปรางประธาน ก็มีพระพุทธรูปนะครับ หินสีขาว พระปรางที่สามนะครับ ก็จะเป็น พระพุทธรูป คล้ายๆ หินหยกนะครับ เราไปดูกันนะครับ ทุกองค์ก็จะ หันพระพักตร์ไปทาง ทิศตะวันออกนะครับ นี่ก็ สวยงามมากนะครับ ใช้หินทราย ล้วนๆนะครับ ยิ่งใหญ่อลังการมาก อัศจรรย์ พอดีช่างเลิกงานนะครับ เราก็มาเดินสำรวจ ทิศตะวันตกนะครับ ย้ายหินนะครับ ด้วยเทคโนโลยีทุกวันนี้นะครับ ก็มีการขนย้ายโดยใช้รถเครนนะครับ ยิ่งใหญ่อลังการมากนะครับ หินมีเยอะนะครับมากมาย ด้วยเทคโนโลยีทุกวันนี้ก็ ทำให้งานง่ายขึ้นนะครับสามารถ สร้างสรรค์ผลงานที่ยิ่งใหญ่ ตระการตาได้นะครับ โน้นก็จะเป็นส่วนของสำนักสงฆ์นะครับ ทางโน้น ยวส จบคลิปแล้วนะครับ ขอได้รับความขอบคุณ ที่ติดตามรับชมนะครับ สวัสดีครับ ตรงนี้ก็ยิ่งใหญ่อลังการมากนะครับ กำลังแกะพญานาคนะครับ ทางนู้นนะครับ กับเวลาพลบค่ำ ทางนู้นสระน้ำบารายนะครับ